สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปแรกการแนะนำเหยื่อสูตร 4 สูตรของโอซาก้า ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ คงจะได้รู้จักโอซาก้ามากยิ่งขึ้น และในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับเหยื่อตกปลาพิเศษทั้ง 4 สูตรของโอซาก้า เรามาทำความรู้จักกับตัวแรกกันเลยครับ หัวอาหารตกปลาสูตรซุปเปอร์ไฮเกรด ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ คุ้นเคยและรู้จักชื่อนี้กันดีอยู่แล้ว หัวอาหารตกปลาสูตรซุปเปอร์ไฮเกรด เป็นสูตรที่เข้มข้นมาก เป็นสูตรที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน โอซาก้าได้ปรุงแต่งสูตร เพื่อให้ซุปเปอร์ไฮเกรดเป็นหัวเชื้อตกปลาโดยเฉพาะ โอซาก้าได้สร้างความแตกต่างโดยการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาปรุงในสูตร ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน กรดอะมิโนที่ปลาต้องการ แร่ธาตุและวิตามินต่างๆ จึงทำให้สูตรซุปเปอร์ไฮเกรดเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่ปลาต้องการอย่างสมบูรณ์ ปัจจุบัน หัวอาหารตกปลาสูตรซุปเปอร์ไฮเกรด ได้ขึ้นแท่นเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวอาหารตกปลาสูตรซุปเปอร์ไฮเกรด มาในซองสีดำครับ น้ำหนัก 500 กรัม ราคา 70 บาท ท่านสามารถเอาซุปเปอร์ไฮเกรด เข้าไปผสมกับขนมปังสด ลำสด หรือเหยื่อเดิมที่ท่านเคยใช้อยู่ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการที่ปลาต้องการให้สูงมากยิ่งขึ้น เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้สมดุลมากยิ่งขึ้น สูตรต่อมาครับ มะพร้าวตกปลา ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบการตกปลาด้วยมะพร้าวนะครับ การตกปลาด้วยกะทินะครับผมแนะนำเลยนะครับมะพร้าวตกปลาของโอซาก้ามีอยู่2สูตร คือสูตรพร้าวกะทิและพร้าวคั่ว มะพร้าวตกปลาสูตรพร้าวกะทิ ผลิตมาจากเนื้อมะพร้าวคุณภาพดี ที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการใดๆทั้งสิ้น นำมาผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงสามารถเก็บได้นานถึง1ปี และยังคงคุณค่าทางโภชนาการได้เป็นอย่างดี ท่านสามารถนำเอามะพร้าวตกปลาสูตรพร้าวกะทิ ไปผสมกับเหยื่อเดิมของท่าน เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ ให้กับเหยื่อตกปลา เพิ่มกลิ่น ที่มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ สามารถใช้งานได้ดีกับเหยื่อทุกๆประเภท มะพร้าวตกปลาสูตรพร้าวกะทิ น้ำหนัก 500 กรัม ราคา 60 บาท นักตกปลาท่านใดนะครับที่นิยมชมชอบนะครับ ในการตกปลาด้วยมะพร้าวคั่ว ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะครับ มะพร้าวตกปลาสูตรพร้าวคั่ว มะพร้าวตกปลาสูตรพร้าวคั่ว คือเนื้อมะพร้าวคุณภาพดี ที่ถูกนำมาผลิตด้วยวิธีที่ทันสมัย ผ่านการสกัดน้ำมันโดยเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงได้กลิ่นของมะพร้าวคั่วที่ไม่เหมือนใคร มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ท่านสามารถนำเอามะพร้าวตกปลาสูตรพร้าวคั่วของโอซาก้า ไปผสมกับเหยื่อเดิมที่ท่านเคยใช้อยู่ได้ทันที ช่วยในเรื่องกลิ่น ช่วยในเรื่องคุณค่าทางโภชนาการจากพืช มะพร้าวคั่วน้ำหนัก 500 กรัม ราคาเพียง 60 บาทเท่านั้น ตัวสุดท้ายครับ ข้าวโพดตกปลาสูตรโปรตีนข้าวโพด เหยื่อตกปลาพิเศษตัวนี้หลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ ข้าวโพดตกปลาสูตรโปรตีนข้าวโพด เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในต่างประเทศ โอซาก้าได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ อยากจะให้นักตกปลาหน้าดินชาวไทย มีวัตถุดิบที่ดีทัดเทียมต่างชาติในการผสมเหยื่อในการสร้างเหยื่อของตนเอง จึงได้ผลิตข้าวโพดตกปลาสูตรโปรตีนข้าวโพดออกมา ข้าวโพดตกปลาผลิตจากข้าวโพดชั้นดี ผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัย จึงสามารถรักษาคุณค่าทางโภชนาการได้เป็นอย่างดี ท่านสามารถนำเอาข้าวโพดตกปลาสูตรโปรตีนข้าวโพด เข้าไปผสมกับเหยื่อเดิมของท่านได้ทันทีโดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ข้าวโพดตกปลาน้ำหนัก 500 กรัม ราคาเพียง 60 บาทเท่านั้น ท่านสามารถนำเหยื่อพิเศษ 4 สูตรนี้ ไปปรับแต่งใช้กับเหยื่อสูตรเดิมที่ท่านเคยใช้อยู่ได้ทันทีโดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการที่ปลาต้องการ เป็นการเพิ่มแร่ธาตุและวิตามินที่ปลาต้องการ เป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้เกิดความสมดุลมากยิ่งขึ้น และนี่คือเหยื่อตกปลาพิเศษทั้ง 4 สูตรของโอซาก้า เหยื่อตกปลาของโอซาก้า ผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบทุกครั้งในรอบการผลิต เราเชี่ยวชาญเรื่องเหยื่อตกปลา มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้ได้เหยื่อตกปลาคุณภาพ มีทีมงานวิจัย นักพัฒนาผลิตภัณฑ์ นักโภชนาการอาหารสัตว์ คอยตรวจสอบสินค้าเพื่อให้ได้คุณภาพอยู่ตลอดเวลา จึงมั่นใจได้เลยว่าเหยื่อตกปลาของโอซาก้าจะมีคุณภาพที่ดี และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง